สวัสดีค่ะนักเรียน ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับคุณครูสุขฤทัยมีสุข คุณครูจากโรงเรียนวัดลาดประดุก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขตสอง สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด รูปสี่เหลี่ยม ในหัวข้อการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมตอนที่สองกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้ถูกต้องสมเหตุสมผล ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการหาความยาวรอบรูปกันค่ะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมทำได้โดย นำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง จากรูป นักเรียนจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สังเกตได้จากด้านตรงข้าม มีขนาดเท่ากันสองคู่ มุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ จากรูปเขาบอกความยาวของด้านมา นักเรียนจะเห็นว่ามีด้านที่เป็นหนึ่งขีดนะคะ ด้านยาวน่ะ ยาว สิบสอง เมตร อีกด้านที่เป็นสองขีด ยาว แปดจุดห้า เมตร เราก็มาใส่ตัวเลขกันนะคะ ใส่จำนวนลงไป จากนั้นการหาความยาวรอบรูป หาได้จากนำความยาวของด้านทุกด้านมารวมกัน เราก็จะได้ออกมาเป็น แปดจุดห้า บวกด้วย แปดจุดห้า บวกด้วย สิบสอง และก็บวกด้วย สิบสอง ผลลัพธ์ก็จะได้ สี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ตัวอย่างที่สอง จากรูป พอเราเห็นรูปนะคะ เขาบอกสัญลักษณ์การขนานกันมา ถ้าหัวลูกศรหนึ่งข้างก็คือจะขนานกัน อีกสองข้างก็ขนานกัน เราก็จะได้ว่ารูปที่กำหนดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอีกเช่นเดียวกัน เรามากำหนดความยาวของรูปเลยค่ะ ตามที่โจทย์กำหนดให้มา ด้านที่สั้นกว่ายาวสี่เซนติเมตร ด้านที่ยาวยาวห้าเซนติเมตร จากนั้นเรามาหาความยาวรอบรูป นักเรียนก็จะได้เป็น ห้า บวกด้วย ห้า บวกด้วย สี่ แล้วก็บวกด้วย สี่ ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะได้ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนจะต้องรู้ความสูง และความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สังเกตได้ว่าส่วนสูง คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุม ลงมาตั้งฉากกับฐาน ซึ่งส่วนสูงอาจจะเป็นด้านของสามเหลี่ยม หรืออยู่ด้านในของรูปสามเหลี่ยม หรืออยู่ภายนอกของรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม รูปแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เวลาเราหาพื้นที่เราจะหาได้จากนำความยาวของด้านคูณด้วยความยาวของด้านนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากัน อ่า ทีนี้นักเรียนเรามาดูนะ เราจะต้องรู้จักด้านกว้าง กับด้านยาว ซึ่งด้านกว้างจะมีความยาวน้อยกว่าด้านกว้างเวลาเราหาพื้นที่เราจะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับความกว้างคูณกับความยาวนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านขนานคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้าม ขนานกันสองคู่นะคะ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก เราหาได้จาก เอาความสูงคูณด้วยความยาวของฐาน ซึ่งส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจาก มุมมุมหนึ่งลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ส่วนสูงอาจจะอยู่ในรูปของรูปสี่เหลี่ยม หรือนอกรูปของรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ ในบางครั้งเราจะเรียกส่วนสูงว่าระยะห่างระหว่างเส้นขนานก็ได้นะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มีด้านขนานกันสองคู่ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หาได้จากความสูงคูณกับความยาวของฐาน การแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ทำได้โดย หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านทำความเข้าใจกับโจทย์ สอง มีการวิเคราะห์โจทย์ โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดสิ่งใดให้เราบ้าง และเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ สาม ดำเนินการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ตรวจสอบความถูกต้อง ความสมเหตุสมผล เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง สนามในอาคารแห่งหนึ่ง มีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ซึ่งแต่ละด้านยาว หนึ่งร้อย เมตร ชาลีต้องทำแผงล้อมสนามแห่งนี้ โดยแผงกั้นยาว หนึ่ง เมตร ราคา ยี่สิบห้า บาท ชาลีต้องจ่ายเงินกี่บาท จากโจทย์นะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามในส่วนนี้เราจะได้ว่า ชาลีต้องจ่ายเงินค่าแผงล้อมสนามเป็นเงินกี่บาท ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์กำหนดมาว่าสนามในอาคารมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ซึ่งแต่ละด้านยาว หนึ่งร้อย เมตร ชาลีต้องทำแผงล้อมสนาม โดยแผงกั้นยาว หนึ่ง เมตร ราคา ยี่สิบห้า บาท ทีนี้เรามาดูวิธีการหาคำตอบ ก่อนที่เราจะต้องจ่ายเงินเขานักเรียนมาดูนะ เราต้องดูว่าเราจะล้อมสนามเนี่ย เราต้องใช้แผงกั้นยาวกี่เมตรก่อน นั่นก็คือลำดับแรกนักเรียนต้องหาความยาวรอบรูปของสนาม ซึ่งเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า พอได้ความยาวรอบรูป เราจึงจะมาหาค่าใช้จ่ายในการจ่ายเงินค่าแผงกั้นเรามาเริ่มวิธีทำกันนะคะ สนามรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ามีความยาวแต่ละด้าน หนึ่งร้อย เมตร เพราะฉะนั้นชาลีต้องทำแผงล้อมสนามยาว ในเมื่อมีหกด้านเราก็ใช้ หนึ่งร้อย คูณด้วยหก เท่ากับ หกร้อย เมตร จากนั้นแผงกั้นยาว หนึ่ง เมตร ราคา ยี่สิบห้า บาท ชาลีต้องจ่ายเงิน นักเรียนก็นำความยาวของแผงกั้นคูณด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สรุปก็คือชาลีต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในการทำแผงกั้นในครั้งนี้นะคะตัวอย่างที่สอง ปีชาได้รับมรดกเป็นที่ดินลักษณะดังรูป ปีชาต้องการปูหญ้าให้เต็มที่ดิน โดยค่าจ้างปูหญ้าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ปีชาต้องจ่ายเงินเท่าใด จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยม ทีนี้เวลาเราหาเราจะทำอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่า ปีชาต้องจ่ายเงินค่าปูหญ้ากี่บาท ทีนี้เรามาดูว่าเราจะดูจากโจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือ ค่าจ้างปูหญ้าตารางเมตรละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท วิธีการในการหาคำตอบของข้อนี้ เริ่มจาก นักเรียนจะต้องหาพื้นที่ของที่ดิน สอง พอได้พื้นที่ของที่ดินเสร็จแล้ว เรามาคิดค่าจ้างปูหญ้ากัน จากรูปที่เขากำหนดมาให้เรา นักเรียนสังเกต มันจะมีสัญลักษณ์หนึ่งขีด สองขีด และก็สามขีดนะคะ วิธีการของข้อนี้ การที่เราจะได้รูปแปดเหลี่ยม สามารถคิดได้หลายวิธี วิธีที่ครูจะนำเสนอในครั้งนี้ เราจะนำความรู้เกี่ยวกับ รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมในการหาพื้นที่มาช่วยนะคะ เริ่มจากนักเรียนเห็นกรอบสีเขียวไหมคะ กรอบสีเขียวจะได้ว่าคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สังเกตมีหนึ่งขีด สองขีด เท่ากัน เห็นไหมคะ เราก็มาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นสีเขียวเนี่ย แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ เราก็จะได้เลยว่าถ้าเป็นสองขีดก็จะสิบเมตร หนึ่งขีดก็จะยี่สิบเมตร เพราะฉะนั้นเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสี่สิบเมตรนะคะเด็กๆ จากนั้นสังเกตมุม มุมที่ตัด สี่มุมเห็นไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะต้องจากรูปพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัดมุมออกใช่ไหมคะ สี่มุม ก็จะได้เป็นรูปที่ดินตามที่เขาต้องการค่ะทีนี้เรามาเริ่มแสดงวิธีทำกันนะคะ พื้นที่ที่ดินหาได้จากพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมสี่รูปนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากความยาวของด้านคูณความยาวของด้าน ในที่นี้ก็คือ สี่สิบ คูณด้วย สี่สิบ ก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร พื้นที่สามเหลี่ยมจำนวนสี่รูป เราก็จะใช้ สี่ คูณในวงเล็บ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ความสูงเท่ากับ สิบ คูณ ความยาวฐานเท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น สองร้อย ตารางเมตรจากนั้นพื้นที่ของที่ดินก็จะใช้ หนึ่งพันหกร้อย ลบด้วย สองร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร เมื่อเราได้พื้นที่ของที่ดินเสร็จแล้ว เราจะหาค่าจ้างปูหญ้าใช่ไหมคะ ค่าจ้างปูหญ้าคิดเป็นตารางเมตรละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เราปูหญ้า หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร เราก็คูณออกมาก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพียงเท่านี้เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะนักเรียน สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะนักเรียน การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมทำได้โดย หนึ่ง อ่านทำความเข้าใจโจทย์ สอง วิเคราะห์โจทย์ โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไร และใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหา สาม ดำเนินการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ตรวจสอบความถูกต้อง ความสมเหตุสมผล เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน เรามาทบทวนกันนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองข้อนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ